อะไรต่อ หนมแสนอร่อย จะกินแล้วนะคะ เปรี้ยวจี๊ดเป็นสีรุ้งเลยอะ ปากสีรุ้งเหรอน่าจุ่มนะเนี่ย ตาฉันบ้างนะ เพิ่มความพิเศษให้ up level ไปอีกขั้นหนึ่งขนมเยลลี่น้ำผึ้งใช่ <laughs> ก่อนอื่นต้องเติมน้ำผึ้งลงไปในขวด เติมไปให้ถึงคอขวดเลย ทีนี้ก็แค่เอาขนมออกมา ใส่ลงไปแล้วนะเยี่ยม ชิมดูสิ ดูหน้าทั้งสดๆเลยโอ้โหอร่อย ว้าวแล้วก็มัดซะหน่อยเครื่องประดับ ชีวิตดีจีอะและอร่อย ไหนๆของไรอันได้อะไรอะ นมลูกกวาดยักษ์แสนอร่อยกล่องใหญ่เฮ้อ น่าอร่อยจังเบย ใหญ่ขนาดนี้จะกินยังไงล่ะเนี่ยง่ายมาก แค่เคลือบแขนด้วยน้ำผึ้งเหนียวหนืด จากนั้นจุ่มพร้อมเป็นหุ่นยนต์หนมว้าว สาวๆ กิน <laughs> งอมงอมแขนฉัน ปะโถเฮ้ยทำอะไรลงไปฟะเนี่ย นี่ไงกินต่อดีกว่า โถโถโถน่าสงสารเขานะคะของฉันเมื่อพอเทียบกับจูลี่แล้วคนละชั้นเลยอะ ซอสมะเขือเทศมัสตาร์ดก็มาในขณะที่ใหญ่นั่นมีน้ำผึ้งทุกรสชาติที่คนรู้จักอะวิเศษเลยโชคดีอะ นี่เธอชอบรสไหนอะแอบรอรีวิวอยู่นะจ๊ะ อร่อย <gasps> ว้าวมีไอเดียแล้วล่ะ ซอสจ๋ามันนี้มา เบบ ไม่มีน้ำผึ้งแม้แต่เยลลี่ ก็แง่ล่ะเราไม่ได้ทำเยลลี่น้ำผึ้งหรอกนะจ๊ะโถ่ยผ้าเช็ดตัวมะ เฮ้ยโชคร้ายอะฮะว้าววันนี้ทำอะไรบ้องๆไม่พออีกเหรอ เย้ยดูท่าจะกินอย่างอร่อยอร่อยเชียวนะ ใช่เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าฮะ เติม refill เติมซอสไปแทนเยลลี่ในขวด รู้สึกจะมีอะไรแหม่งๆซะแล้วเซเอาไปวางให้เข้าที่ <laughs> ใหญ่จูลี่ติดกับแล้วล่ะ อ๋อ เยลลี่สุดโปรดอ่ะ <laughs> ให้ตายสิยายตัวแสบไปล้างตัวก่อนดีกว่ามะ โค้ก3 ขวดโอ้โห และ ใช้ได้มือเดียวไม่มีปัญหา แค่เปิดฝาโค้ก ของหมูหมูนะ สดชื่นซาบซ่าเหมือนเดิมเลยฉันใช้สองมือ สิ่งนี้ฉันเรียกว่าเวทมนต์ โอ้โหมาเลยเกย เขย่าเลย โอ้แม่เจ้าเธอกล้าไปไหนเนี่ย เขย่าแบบนี้เดี๋ยวโคกก็พุ่งเลอะหมดหรอก ไม่ละมั้งหาเยลลี่โคลาหวานฉ่ำเคท ฉันต้องไปเรียนเวทมนต์กับเธอซะแล้วสิอิจฉาจุงอะ ถึงไม่ใช้มือก็สบายอะ แม่เจ้า ไม่ค่อยจะอิจฉาซะเท่าไหร่ใช่ไหม ดูแดนี่ โอ้ไม่โธ่ เฮ้ยคิดได้ยังไงนะแดนนี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ อ๋อใช่ เยลลี่น้ำผึ้งพิเศษอะ หุยท้องทองอะ หนึบหนับอร่อยรสประเสริฐสี โอเคได้เวลา จุ่มช็อกโก้ลุยเลยลุยเลยดูน่าทึ่งสุดๆเลยอร่อยมะ อร่อยยิ่งกว่า ทั้งหมดนี้คือได้ M&M 1ห่อเองเหรอ จากฮาโลวีนเมื่อปีที่แล้ว โธ่ไม่แฟร์เลย ฉันเลยอิจฉาไลล่าตอนนี้จริงๆเลย ไม่ต้องห่วงคิดแผนดีๆออกแล้วแค่เติม N&M ให้เต็มขวดใช่ step ที่2เติมช็อกโกแลต ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มสักบาท จะ work จริงๆหรือเปล่าจ๊ะ คอยดูเถอะ ก่อนที่จะมาลองชิมที่ขาดไปไม่ได้เมนทอสโอ้แมรี่เล่นกับของเย็นเลยเหรอ หมดห่อเลยทนเย็นได้ยังไงถามจริง พร้อมนะ ช็อกโกแลตเย็นลงทันทีด้วยลมที่แผ่วเบามาเช็คกันเลย เป็นเยลลี่ double ช็อกโกแลตลูกอมเยลลี่ฟินเฟอร์ ฮะเธอเป็นอะไรอ่ะ หายตัวแข็งแล้วเหรอ โทษนะ เอาเสื้อกันหนาวหน่อยมากับชาร้อนๆสักแก้วนะเตรียมพร้อมน้ำอัดลม เด้งดึงดึงเหรอฉันได้เยลลี่ส่วนฉันได้ช็อกโกแลตอะ สุดยอด มันเด้งดึงฉันอดใจไม่อยู่เลย จะฟาดแล้วนะ อ้าว อร่อยเหลือเชื่อ ฟาดเกลี้ยงเลยเนอะขอชิมบ้างสิเธอ ฉันไม่ให้เธอหรอก ได้เลยน้ำโคลา โยนขวดให้ตั้ง ไปทุกองศา เพื่อนรักลองดูสิจ๊ะ ฮ่าใจดีจังอะ เจลลี่จะตั้งเหมือนขวดไหม ไม่ เยลลี่กระเด้งไปโน่นแล้วอุ้ยพอดีเป๊ะเลยวันนี้แย่ที่สุดอะ หาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆเลย จะมีอะไรต่อนะโอ้ว้าวฉันชอบช่วงเวลาแห่งความหวานนี่จังเลย ว่าแต่ขวดน้ำเนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำไงวะอ๋อเฮ้ยมันเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวโหเจ๋งอ่ะ นั่นก็หมายความว่าเธอได้ขนมสีเขียวนั่นเองทำได้ดีมากรีนะเลือกดีนี่ขนมน่ากินจังไป อร่อย งมงมงมสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> เขย่าแรงๆเลยฮารี่เร็วโอ้สีม่วงไหนดูสิฉันจะได้อะไร ไม่ กลิ่นรีบทำให้เสร็จๆก็แล้วกัน เธอสุดยอดมากฮารี่อร่อยป่ะ พอแล้ว ฉันไม่ไหวเธอเอาก่อนเลย กลับมาที่ของเธอกันดิเอาเลยรีน่าเขย่าเร็วสีเหลืองอะไรอีกล่ะเฮ้ยดูท่าไม่ดีแล้ว ความซวยมาเยือนแล้วขอให้โชคดีนะจ๊ะรีน่า เปรี้ยว <laughs> รีน่า มาเขย่ากันอีกดีกว่าโอเค shake shake เย้ ขนมของฉันมาขนมจ๋า yes yes แหมสมกับความพยายามเหลือเกินนะจ๊ะงอมขนมพวกนี้อร่อยจังเลยอ่ะจะกินอันไหนก่อนดีนะงอมงอมงอมเลิศมากอ้าวเหลืออยู่ขวดเดียว สาวๆใจเย็นก่อนอย่าแย่งกัน shake shake ฮะสีขาวไม่เห็นมีจานเลยนี่นะ คนละดอกแย่งกันดีนักนะพวกเธอนี่ตลกจะมันเลยอ่ะ <laughs> ล้างหน้าหน่อยมะ <laughs> ขนมมา จัดมาเลย อ๋อที่รักน้ำอัดลมสีรุ้งแค่โค้กเนี่ยนะ สีเขียวก่อนแล้วกันนะรสมะนาวเปรี้ยวจี๊ด ดื่มแล้วนะ รสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนเลย ฮะ คุณตู้เย็นค่ะช่วยเจสซี่ด้วยนะคะ ใส่ลงไปในตู้เย็นเลย สุดยอดอะ จับตาดูไว้ให้ดีนะ ฉันมีโค้กแค่ขวดเดียวเอง แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรอ่ะ เอ้ยชื่นใจ หอเด็กๆกำลังจะมาแล้วให้ตายสินาฬิกาแจ้งเตือน นี่แหละเป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลยเจอนี่อารมณ์สุดพิเศษอดใจไม่ไหวแล้ว สีสันสดใสดีจริงๆสีส้มรสโปรดของฉันเลยอะ สีเหลืองก็ไม่เลว แค่เห็นก็ชื่นใจจะลุยเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อ เริ่มจากสีแดงก่อนก็แล้วกัน เยลลี่หอมหวาน เย็นจี๊ดขึ้นสมองเลย ต่อไปสีเหลือง สีนี้ก็น่าอร่อยไม่แพ้กันน่ะ รู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย คิดออกแล้ว เอาล่ะ คิดว่าฉันจะยอมแพ้เธอง่ายๆหรือไงอ่ะ ขอลองหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ <laughs> มาดูผลลัพธ์กันเลย ในที่สุดขวดสุดท้าย จะลุยเลยนะ บีบ เข้าตาเลยใหญ่แค่นี้ เฮ้ยเปิดเลยนะบัดดาว ช็อกโกแลตหมีน่าอร่อย ที่ฉันบ้างก็ไม่แบเสียใจอ่ะ แต่ก็ไม่แย่นะ อยากได้หมีแบบใหญ่มาเริ่มบ้างจังอ่ะลุยเลยนะ กรุบกรับ คิดว่าฉันจะยอมเรื่องไง ถึงเวลาอุ่นขนม ใส่ไปเลยค่ะพี่เลิศเวอร์ เร่งแก๊สหน่อยแต่ว่าไฟอย่าแรงเกินนะ ละลายแล้ว จับตาด้วยดีเลย เอาใส่เข้าไปในขวดแบบนี้ น้ำผึ้งหรือเปล่านั่นน่ะ อย่าให้หกเลอะเทอะเฉียวนะเสียดายของดีอ่ะใช่ แล้วก็เขย่าฉันว่าเธอบ้าไปแล้ว ออกมาเยลลี่ดูดได้ฟินสุดๆรสมากแคท ฉันอยากลองทำบ้างดูสิว่าเป็นไงฮะ ไหนละลายสิ งานช็อกโก้เจลลี่ก็ต้องมา เดี๋ยวนะ เทลงไป เขย่าเตรียมตัวรับความฟิน เอามาได้ ขอแนะนำอย่าบีบแรงนะจ๊ะเพื่อนสาว <laughs> ของก๊อปก็งี้ <laughs> ขอบคุณมากนะจ๊ะทุกคนที่รับชมกันน่ะ อย่างเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ เอาล่ะ บ๊ายบาย